สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมและคุณทำได้ง่ายนะครับผม วันนี้ก็ เปลี่ยนผ้าเบรคครับผมกับ isuzu 1.9 นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมเนาะ ก็ฝั่งนู้นผมได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วเนาะฝั่งซ้าย อันนี้คือฝั่งขวา เนาะ ก็ตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณ หนึ่งกล่องจะมีสอง สอง สองชุดนะครับผม ชุดฝั่งซ้ายและชุดฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายผมเปลี่ยนไปละเดี๋ยวฝั่งขวาเนาะ ก็จะเป็นตามนี้นะครับ กล่องหนึ่งหกร้อยกว่าบาทนะครับผมเนาะหกร้อยกว่าบาท นะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูฝั่งฝั่งซ้ายที่เปลี่ยนออกนะครับ คือเวลาเปลี่ยนเนี่ย แนะนำให้เปลี่ยนทั้งสองฝั่งนะครับผม เพราะว่ามันจะ มันจะหมด พร้อมกันนะครับ ถึงไม่พร้อมกันก็จะนิดนึงนะครับ แต่ว่าเพื่อเป็นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็เปลี่ยนพร้อมกันไปเลย เพราะว่าเวลาใช้งานมันจะได้มี ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าอีกฝั่งหนึ่งจะหมดเมื่อไหร่นะครับ ดูของเก่าที่เปลี่ยนนะครับผม ฝั่งซ้ายเนาะ เห็นไหมครับ นี่ครับ บางมากครับ จน จนจะถึงเหล็กนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับผม เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ถึงเหล็กนะครับผม ถึงจานด้วยครับ นี่อันนี้คือฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราดูฝั่งขวากันนะครับ วิธีการถอดไม่ยากนะครับผมเนาะ ถอดไม่ยากนะครับ อันดับแรกครับผมเราถอดล้อออกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันมันต้องถอดล้อก่อนอยู่แล้วเนาะ พอถอดล้อเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราคลายเบรกนะครับผม ใช้ไขควงปากแบนนะครับ มันจะมีรูอยู่ด้านด้านหลังเนาะผมพาไปดู ตรงนี้นะครับเนาะ ปกติมันจะมีตัวอุดไว้นะครับ อุดไว้เนาะ นี่นะครับ วิธีการคลายเบรกก็คือ แหย่ไขควงครับให้ด้านด้านแบนๆมันอยู่ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ แหย่เข้าไปมันจะมีเฟืองอยู่ข้างในนะครับ มีเฟืองอยู่ข้างในเนาะ ให้เรา แหย่ขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็กดลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยกดลงนะครับ กดเฟืองลงอย่างนี้ครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่ามันจะสุดนะครับ พอสุดปุ๊บคราวนี้จานมันจะคล่องนะครับ จานจะคล่อง ทำให้ผ้าเบรกมันห่างจากจานนะครับ เราจะได้เอาจานออกง่ายๆนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ ผ้าเบรกกับจานมันอยู่ใกล้กันเนี่ย เวลาเราออกอ่ะมันเอาจานออกยาก เพราะว่าผ้าเบรกมันบีบบีบจานเอาไว้ ประมาณนี้นะครับผมเนาะ ส่วนใครที่มีตัวดูดนะครับ ก็จะจับตัวนี้เนาะ แล้วก็ขันตรงกลาง ขันเข้าไปปุ๊บมันจะดูดนี่ออกมานะครับ แต่ถ้าไม่มีอย่างผมเนี่ยบ้านๆนะครับ ไม่มีเนาะ ก็โซเนกนะครับผมฉีดเข้าร่องนี้นะครับ ฉีดเข้าร่องนี้แล้วเคาะรอบๆนะครับ ผมจะรอมีรอยเคาะรอบๆนะครับ เคาะเพื่อให้สนิมมันสะดุ้งนะครับ มันจะตื่นตัวให้มันหล่นมานะครับเนาะ เสร็จปุ๊บ ใช้ไขควงใหญ่นะครับ ไขควงใหญ่ๆครับ มันจะมีร่องนะครับผมร่องนี้เนาะ แหย่เข้าไปลึกๆนะครับผมเนาะแหย่ไปลึกๆนะครับ ลึกๆแล้วก็งัด งัดเดี๋ยวผมอันนี้คือสมมตินะครับผมพอดีมือหนึ่งมาถ่ายคลิปอยู่ งัดก็คือสมมติเรางัดอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เนาะ แล้วเวลาตีนะครับ พองัดปุ๊บเราเอามือขวานะครับตีครับ แต่เราตีแบบอย่างนี้นะครับนี่คือรอยที่ผมตีเนาะ ตีตีอย่างนี้นะครับทิ้งเฉียงออกมานะครับ แรงๆนะครับ แรงๆ แต่ว่าต้องตรงตรงข้ามกับด้านที่งัดนะครับ คือผมตีด้านนี้เนาะ แล้วคราวนี้ผมงัดฝั่งนี้นะครับเนาะ เห็นไหมครับ ตีแรงๆนะครับ สักครั้งหนึ่งสองครั้งถ้าไม่ออกแล้วก็หมุน หมุน หมุนนะครับหมุนนี้ปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนที่ ตีใหม่ครับตรงข้ามนะครับ ก็แรงๆนะครับผมเหมือนเดิมตีขอบๆนี้นะครับ ก็สักสองสามรอบก็หลุดแล้วครับผมคือตัวเนี้ยของผมหลุดแล้ว นะครับ หลุดละ ก็ ไม่ยากครับผมก็จะประมาณนี้นะที่เอาออกเดี๋ยวผมออกก่อนอึ๊บ นะครับ โอเคพอออกมาปุ๊บเราก็ยกออกมานะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน โอเค ก็ออกมาครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับ เนี่ยครับหมดหมดนะครับผม ฝั่งซ้ายหมดฝั่งขวาก็ต้องหมดนะครับ หมดนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันว่าว่ารถเบรกยังไงนะครับ ผมพาดูนะครับ ผมจะเอานี้แหย่ให้ดูนะครับตัวเนี้ยตัวเนี้ยคือเฟืองที่เรา ที่เราใช้รถเบรกนะครับเมื่อกี้นะครับเนาะ นี่ครับแหย่เข้ามานะครับเห็นไหมครับ ให้เรากระดกขึ้นนะครับแล้วกดลงนะครับกดลงปุ๊บ อย่างนี้นะครับ กล้องไม่โฟกัสโอเค ยกขึ้นกดลงนี่ครับนะครับ นี่คือของผมมันสุดแล้วนะครับมันสุดแล้วมันเลยข่มเบรกลงตามจริงมันจะหมุนเก๊กไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับมันจะหมุนไปเรื่อยถ้าเราโขบถ้าเรา ลดเบรกนะครับถ้าเกิดตั้งเบรกก็ วางลงต่ำๆงัดขึ้น ต่ำๆต่ำงัดขึ้นนะครับ อันนี้คือตั้งตั้งเบรกนะครับผมเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้ เห็นกลไกข้างในละ ส่วนวิธีการถอดนะครับผม ให้ถอดสปริง ตัวนี้นะครับผมเนาะ สปริงถอดตัวนี้ออก นะครับแล้วก็สปริงตัวนี้นะครับ ถอดชุดนี้ออกแล้วครับแล้วก็มันก็จะ แหกออกได้นะครับผมเนาะ ก็ไม่ยากนะครับ ก็เพื่อนๆก็ถอดได้อยู่แล้ว นะครับแต่ว่าวิธีการใส่เดี๋ยวผมจะ มีทริคบอกในการใส่อีกทีนะครับ เดี๋ยวผมขอถอดถอดก่อนครับคือคือถอดอาจจะใช้เวลาหน่อยนึงคลิปเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับก็เลยเดี๋ยว ตัดต่อช่วงหลังนะครับแต่เพื่อนๆถอดได้อยู่แล้วครับไม่ยากตัวนี้นะครับเราใช้ครีมนะครับ ตัวเนี้ย ใช้ครีมนะครับหนีบนะครับก็กดกดข่มไปนะครับผมกดข่มแล้วก็หมุนนะครับสมมติว่าผมผมข่มไปปุ๊บแล้วหมุนนะครับไอ้ตัวนี้มันจะเป็น มันจะเป็นเดือยออกมาเนาะ เราก็ดันข้างหลังไว้นะครับมือหนึ่งดันข้างหลังไว้ไม่ให้มันหดไปตามไปตามกับที่เราดันนะครับ มือซ้ายดันดันข้างหลังไว้ มือขวาหนีบแล้วก็กดลงแล้วก็บิดนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ถ้าเกิดเพื่อนๆถอดยากก็ใช้ใช้เชือกนะครับผมเชือกเชือกเส้นเล็กๆนะครับสอดแล้วก็ดึงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมถ้าถอดยากก็ใช้เชือกเส้นเล็กดึง นะครับไม่ก็ไม่ยากเกินไป โอเคผมถอดผมถอดถอดเอาก่อนนะครับผมแล้ววิธีการใส่เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งโอเคนะครับ โอเคนะครับผม วิธีการถอดนะครับอันนี้ผมผมถอดหลุดออกมาแล้วครับ ง่ายนะครับตัวนี้ไม่ไม่ช้ำไม่บุบสลายไม่ไม่ยุบไม่หายไปไหนนะครับ โอเคแค่เราใช้ไขควงตัวเดียวนะครับผมเนาะ โทษนะครับเดี๋ยวผมทำให้ให้นี่ก่อนคือสภาพแป๊บนึง อึ๊บ คือตัวเนี้ยไอตัวไอตัวเนี้ย สปริงตัวนี้นะครับมันมันมันจะเกาะอยู่กับตัวนี้เนาะ ให้เราแหย่เข้าตรงนี้นะครับ แล้วมันจะขัดเข้าตรงนี้เนาะเราก็งัด นะครับงัดลักษณะนี้ปุ๊บออกมานะครับ มันจะหลุดออกจากตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับพอหลุดปุ๊บ ก็ ตัวนี้นะครับผมอย่างที่บอกนะครับมันเป็นปินล็อกตัวนี้นะครับ แล้วก็ หนีบลักษณะนี้นะครับผม มันจะล็อกอยู่นี่เนาะหนีบแล้วก็ดันเข้าไปนะครับดันเข้าไปปุ๊บแล้วก็บิดนะครับแล้วก็ดึงออกมา ดึงออกมานะครับ ก็จะ ทำให้หลุดมาอย่างนี้เลยนะครับทั้งสองทั้งสองฝั่งนะครับอุ้ย นะครับ โอเคครับผมถอดง่ายครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่กันต่อไปนะครับ ครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราถอดออกมาเนาะ เสร็จปุ๊บให้เรารัดรัดตัวนี้ครับผมเนาะ กันกันกระบอกสูบมันหลุดออกมานะครับเนาะ กันกระบอกสูบหลุดออกมานะครับ อ่าแล้วพอเราประกอบข้างนอกเสร็จแล้วครับผม วิธีการใส่นะครับ อ่าของผมเลือกใส่ฝั่งฝั่งซ้ายก่อนเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเราก็หยิบขึ้นมาใส่ให้มันเข้าเข้าร่องนี้เนาะ ปุ๊บ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับผมก็มือดัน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 ข้างหลังไว้นะครับดันตุ้มข้างหลังไว้ไม่ให้นิ่นหดแล้วก็ใช้ครีมนะครับผม ครีมเหมือนเดิมครับหนีบแล้วก็ หนีบแล้วก็ดันนะครับดันเข้าไปปุ๊บแล้วก็แล้วก็บิดให้มันให้มันตรงล็อกนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะอยู่ นะครับ พออยู่ปุ๊บนะครับอันนี้ก็ยังไม่ยังไม่ได้ใส่เนาะ พออยู่ปุ๊บเราก็มาใส่ตรงนี้ ก็เกาะสปริงเรียบร้อยครับผมแล้วเข้าล็อก ก็คือใส่ตัวนี้นะครับเหมือนเหมือนเดิมครับผมเสร็จปุ๊บมันก็อยู่สภาพนี้นะครับ เนาะยังยังไม่ทำอะไร ต่อไปก็ขั้นตอนสุดสุดท้ายนะครับผมเราก็ดูตัวนี้นะครับอย่าให้มันหลุดนะครับตัวนี้เนาะ ก็คือเหลือแค่ใส่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับใส่ตัวนี้ มาเข้ากับตัวนี้นะครับผม ก็คือ อ่า จะเสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนนี้ แต่ว่าเราอย่าลืมถอดเชือกออกก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมถอดเชือกแล้วก็ผมก็จะเอาตัวนี้ใส่เข้าตัวนี้ก็คือจบนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ โอเคครับผม เมื่อกี้เราก็ เซตเรียบร้อยครับผมเหลือแค่ใส่สปริงเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะครับแล้วก็ดูตรงนี้ให้มันตรงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้มันตรงล็อกนะครับ ส่วนตรงนี้มันก็จะเข้าอยู่ประมาณนี้นะครับ วิธีการนะครับเราก็ เอ่อผมดูนะครับดูเข่านะครับผม ผมใช้เข่านี้ดันนี้ไว้เนาะ แล้วก็ เอ่อคมนะครับแต่ว่าแต่ว่าผมใช้สองมือครับผมมือซ้ายดันนี่ดันนี่ มือขวาดันนี่นะครับผมเพื่อให้ อ่าลูกยางมันหดเข้าไปนะครับหดเข้าไป ลึกๆนะครับผม แล้วไอเนี้ยสปริงมันจะมาจ่อๆประมาณนี้นะครับมันจะทำง่ายนะครับผม พอเราได้ปุ๊บนะครับเอาเข่า ดันไว้นะครับผมเนาะ เสร็จแล้วใช้ใช้มือขวานะครับมือขวา ให้ดูให้ดู มือขวานะครับแหย่นี่นะครับ นะครับ ขัดกับขัดกับตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็ดันเข้ามาปุ๊บมันจะลง บล็อกเข้าไปเองนะครับผมเราก็ดันเข้าไปมันกึ๊บมันจะเข้าไปเองนะครับจะเข้าง่ายครับผมใช้ ไขควงใหญ่ๆมากครับผมตัวประมาณนี้ก็ได้ไขควงที่ติดมากับรถนะครับผมเนาะ อืม มันจะเข้าง่ายนะครับผมแต่ถ้าเอาตัวใหญ่เลยอ่ะมันจะมันจะเต็มรูนะครับตัวใหญ่เลยมันจะเต็มรูทำให้สปริงมันไม่เข้าครับอย่างตัวนี้ตอนแรกผมใช้ตัวนี้มันไม่เข้านะครับเพราะว่ารูมันเต็มรู นะครับผมพอเข้าแล้วก็จะประมาณนี้ นะครับ เขาก็จะประมาณนี้แล้วก็ เราก็สามารถที่จะใส่ฝาได้นะครับใส่ฝา ใส่ฝาแล้วก็ล็อกน็อตตัวนี้นะครับผมเนาะ เหมือนที่เราถอดมาที่แรกนะครับ พอล็อกเสร็จปุ๊บเราก็ตั้งเบรกนะครับผมอย่าลืมตั้งเบรกนะครับ ตั้งเบรกโดยการที่เราเราหมุนหมุนให้สุดนะครับผมหมุนให้สุดปุ๊บหมุนตัวเนี้ย หมุนตัวนี้ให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 ้เบรกมันขยายออกนะครับผมขยายออกปุ๊บ ให้มันดันกับจานนะครับ พอดันจานเสร็จปุ๊บ อ่า มันจะ หมุนไม่ได้นะครับผมให้เราคลายคืนมานะครับ คลายคืนมาเพื่อให้ อ่าลดเบรกเพื่อให้คือลดเบรกออกนะครับผมลดเบรกลงอีกสัก สามแก๊กสี่แก๊กก็ว่ากันไปนะครับเพื่อให้ อ่ามันมันเคลื่อนตัวได้นะครับให้ล้อล้อมันเคลื่อนตัวได้หรือว่าให้จานเบรกมันเคลื่อนตัวได้เนาะ พอมันเคลื่อนตัวได้ปุ๊บ อ่าก็ถือว่า เสร็จแล้วนะครับผม วิธีการตั้งเบรกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆฟังไม่ทันก็อีกรอบนะครับ ผมจะบอกว่า ตั้งโดยการตั้งให้ผ้าเบรกมันยันกับจานเบรกนะครับ พอยันแน่นปุ๊บเราจะหมุนล้อไม่ไปนะครับ หรือหมุนจานเบรกไม่ไป ให้เรา ลดเบรกลงนะครับ สักสามแก๊กสี่แก๊กก็ได้นะครับ แล้วก็ลองหมุนจานดู ถ้าจานมันคล่องก็โอเคนะครับผม ครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตอนตอนถอดผมไม่ไม่ได้เห็นนะครับ คือตอนถอดก็จะประมาณนี้ เอาไขควงนะครับแหย่เข้านี่นะครับ แหย่เข้านี่ครับ แล้วก็งัดนะครับ งัดปุ๊บ สปริงก็จะหลุดนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็พบกันใหม่ ในคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากไปกว่านี้ นะครับ ถ้าเพื่อนมีเทคนิคดีๆ หรือว่ามีอะไรที่แนะนำแนะนำได้ก็บอกต่อนะครับผม เผื่อเป็น วิทยาทานให้กับ เพื่อนๆท่านอื่นนะครับ โอเคครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ